สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เจอกับผมเช่นเคยนะครับ ตอนนี้ก็ได้ทำการจับนางพญาลงในรังแบบในระบบธรรมดานะครับ ก็คือใช้กระบอกที่ขังนางนะครับ กักนางแล้วก็แขวนไว้บนผานะครับ แล้วก็แง้มผาบนไว้นิดหน่อยนะครับ แล้วก็โกยตัวผึ้งงานใส่ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วอีกครึ่งที่เหลือเราจะให้มันลงกล่องเองนะครับเพื่อนๆ เพื่อที่จะให้มันเป็นแบบธรรมชาติให้เนียนที่สุดนะครับเพื่อนๆ แต่ถ้าว่าเราไปทำให้เขาตื่นตระหนกตกใจมาก หรือว่าไปโกยเอาลงมาให้หมดแบบนี้ มันก็จะไม่เป็นธรรมชาตินะครับ เราต้องเรียนแบบธรรมชาติให้เป็นนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวรอดูนะครับว่าเขาจะลงรังหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ผมก็กักนางพญาเอาไว้ในกล่องนะครับ ตอนนี้ก็มีผึ้งงานบินว่อนกำลังหานางพญาอยู่นะครับ แต่ถ้าหากว่าเขาตื่นตัวหรือว่าแตกฝูงลงรังก็อาจจะประสบความสำเร็จนะครับ แต่ถ้าหากว่าเขาแตกรังแล้วไปลงที่รังเดิม เราก็กินแห้วนะครับ พอดีว่าจุดแยกรังของเขานะครับ กับจุดเกาะนะครับ ห่างกันแค่สิบเมตรนั่นเองนะครับ เดี๋ยวรอดูอาการนะครับ ว่าจะลงรังหรือเปล่านะครับ ตอนนี้นะครับ เขากำลังค้นหานางพญานะครับ อาการที่ผึ้งงานค้นหานางพญามันจะวินว่อนนะครับ แล้วก็วินชนนะครับ บินชนตรงนั้นตรงนี้นะครับ แล้วก็อาจจะมาตอมเรานะครับ สังเกตดูนะครับ รังที่เขาแยกมาจะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาเกาะตรงนี้นะครับ ห่างกันแค่สิบเมตรนะครับ แต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆจับไม่เป็นหรือว่าทำไม่เป็นนะครับ มันก็จะเหลือแค่นางพญาแค่ตัวเดียวที่อยู่ในรัง แต่ตัวงานทั้งหมดก็จะย้อนไปกลับเข้ารังเดิมนะครับ เรามาสังเกตดูอาการนะครับ ดูนะครับ ตอนนี้ก็กำลังวินว่อนเข้ารังนะครับ ตอนจับนางพญานะครับ พอดีว่า memory card เต็มนะครับ อุตส่าห์กดถ่ายทำตั้งนาน พอมารู้อีกที memory เกิดเต็มนะครับ เสียดายมากนะครับ ก็จะเห็นตอนที่โกยตัวผึ้งงานใส่แล้วก็แขวนนางพญานะครับ อันนี้เป็นคลิปที่สองนะครับ กำลังรอดูตัวงานเข้ารังนะครับ เดี๋ยวรอดูและติดตามชมกันไปเรื่อยๆนะครับ ว่าจะลงรังหรือเปล่า หรือว่าจะย้อนไปตำแหน่งเดิมนะครับ รอดูนะครับ เวลาเราจับผึ้งแยกรังเข้ารังแบบระบบธรรมดาแบบนี้นะครับ เพื่อนๆ อย่าให้เขาตื่นตระหนกตกใจมากนะครับ ถ้าหากว่าเราทำให้เขาตื่นตระหนกตกใจมาก เขาอาจจะย้อนกลับเข้าไปสู่รังเดิมในระยะไม่เกินหนึ่งร้อยเมตรนั่นเองนะครับ อันนี้คือระยะใกล้ที่สุดนะครับ สิบเมตรนะครับ ดูนะครับ ถ้าเพื่อนๆจับไม่เป็นนะครับ จะเหลือนางพญาแค่ตัวเดียวนะครับ เพื่อนๆ เราก็วิธีการมันนั้นก็คือจับนางพญาแขวนเอาไว้ตรงฝาบนนะครับ แล้วก็โกยผึ้งงานเข้าในรังเป็นจำนวนหนึ่งนะครับ จากสามส่วนโกยเข้าประมาณ หนึ่งถึงสอง ส่วนก็ได้นะครับ แล้วส่วนที่เหลือให้เขาลงรังเองนะครับ เพื่อที่จะให้มันเป็นแบบธรรมชาติให้ได้มากที่สุดนะครับ ดูนะครับ ตอนนี้กำลังเหลือฝูงที่อยู่ข้างบนนะครับ เมื่อกี้มันจะยาวลงมาถึงตรงนี้เลยนะครับ ผึ้งรังนี้เกาะยาวนะครับ ค้นหานางพญาก็พอประมาณนะครับ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับ พอดีว่ามันต้องเขี่ยขึ้นเขี่ยลงนะครับ มันจับยาวนะครับ ถ้าจับสั้นก็อาจจะค้นหาง่ายนิดหน่อยนะครับ นี่มันจับยาวนะครับ ตอนนี้ก็เข้ารังประมาณสองส่วน เหลือหนึ่งส่วนนะครับ ติดตามกันไปครับ ตอนนี้ก็เริ่มแตกฝูงแล้วนะครับ ดูนะครับว่ามันจะไปทางไหน มันจะลงรัง หรือว่าจะไปรังเดิมนะครับ ดูนะครับ มันแตกฝูงแล้วนะครับมันแตกฝูงแล้วนะครับ รอดูนะครับ มันจะไปทิศทางเดิมหรือว่ามันจะลงรังนะครับเพื่อนๆวิธีนี้ก็คือวิธีเลียนแบบธรรมชาตินะครับ ให้เนียนที่สุดนะครับจะลงรังหรือกลับที่เดิมนะครับเพื่อนๆจะลงรังหรือไปที่เดิม
嗯，
อืม ลงรังนี้นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าหากว่าเราจับ โดยถูกวิธีหรือว่าเราจับเป็นนะครับ มันก็จะลงแบบเหมือนเขาจะเข้าเอง เหมือนระบบธรรมดานั่นเองนะครับเพื่อนๆ อันนี้คือเลียนแบบธรรมชาติให้เนียนที่สุดนะครับ ดูนะครับ นี่คือตำแหน่งเดิมนะครับ ดูนะครับ นี้นะครับ มันเหมือนผึ้งเข้ารังเองธรรมชาตินะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าหากว่าพอตัวงานเข้าหมดแล้วก็ปิดฝาบนนะครับ ที่เราแง้มไว้นะครับเพื่อนๆ อือหือ ลงรังนี้นะครับ ไม่กลับดังเดิม นำไปใช้ได้ไม่ห่วงวิธีนะครับเพื่อนๆ โอเคครับ สรุปก็คือ ลงรังนี้นะครับ ถ้าในกรณี ถ้าในกรณีแบบนี้นะครับ เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆจับไม่